ดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกท่านนะครับ ผมยอดว่อนเก่าๆก่อนจะพ่าย เอฟ ซี ทุกและท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาที่วัดอภิสิทธิ์น้อยม่วงอีกนะครับ ขณะนี้ก็มีการ ทำก่อสร้างในการศาลารับรองนี่ก็เข้ามาหอดงบที่เก็บที่เก็บแล้วนะครับ งบที่เก็บนี่ก็เป็นการปูหินอ่อนทั้งด้านพื้นนี่แหละครับ ขณะนี้สร้างก็ได้ทำมา หลายมือแล้วนะครับขณะนี้ก็ทั้งด้าน อาสนะของสงฆ์ก็ กะเทแล้วแล้วยังแต่ขัดนะครับ เตาหินอ่อนกะเทไปแล้วยังแต่ขัดนะครับก็ก็คือเห็นนี่แหละครับนี่ ก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ ครับก็สร้างก็ได้ดำเนินการมาหลายมือแล้วนะครับ ผมก็ได้ ผ้าได้จัดทำได้ ถ่ายคลิปไปเห็นทุกขั้นตอนนะครับขณะนี้ก็ทั้งสร้างก็ได้มาเห็นลายมือแล้วครับขณะนี้ก็สร้างก็กำลัง ทำก่อทั้งด้านด้านล่าง ในศาลาอยู่นะครับ ทั้งด้าน อาสนะสงฆ์ก็ ก็ได้ทำมาแล้วนะครับก็เป็นสินะครับนี่ก็ยังแต่ขัดหินอ่อนนะครับยังแต่ขัดนะครับแต่ว่าการปูนกับการปูก็แล้วเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือเห็นนี่นะครับเนี่ย ก็เป็นลักษณะนี้นะครับ สร้างการดำเนินการ มาเป็นงบที่เจ็ดแล้วนะครับงบที่เจ็ดคือปู ปูพื้นปูหินอ่อนนะครับขณะนี้สร้างก็ได้จัดทำมาอยู่ในขณะนี้นะครับ ครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุก ท่านกับหรือท่านผู้ชมทุกท่านก็จะเห็นนำกันแล้วนะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย ครับทั้งด้านบนนะครับ ทั้งด้านข้างก็ยังเป็นเหล้าอาจจะเป็นเหล้าสแตนเลสนะครับแต่ขณะนี้ก็กำลัง ปูพื้นหินอ่อนอยู่นะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับ <coughs> ด้านนี้ก็เป็นองค์พระประธานนะครับ เจ้ามรกตนะครับก็ยกลงมาจากทั้งด้านอาสนะนะครับเพราะว่าทั้งสร้างเขากำลังก่อสร้างอยู่นะครับหลังจากคัดแล้วนะครับ ได้นิมนต์ขึ้นไปนะครับอัญเชิญขึ้นไปประดิษฐานทั้งด้านอาสนะสงฆ์นะครับ เป็นพระประธานนะครับ เจ้ามรกตนะครับ ครับก็เป็นลักษณะนี้นะครับนี่ขณะนี้สร้างก็กำลังจัดทำอยู่นะครับ ครับการทำกับลักษณะนี้ครับเนี่ย จะมีการว่าง เสียนท่องไปตะกอนนะครับ จะได้สร้าง ยากยากวะ
ยากครับมันหนา
ครับ ครับเนี่ยคือคือสร้างไส้นะครับ ที่เป็นหัวหน้าสร้างแหละครับเพราะว่าสร้างอึ้งเพิ่นก็เป็น สร้างก่อสร้างแต่ว่าสร้างไส้นี่ต้องอะไรทุกอย่างนะครับแต่ก็เทหินอ่อนหรือว่าจะ เทไหนก็ได้หมดนะครับนี่ ก็ขณะนี้ก็กำลัง ทำอยู่นะครับนั่นทั้งด้านนั้นศาลา รับรองนะครับทั้งด้านอาสนะทั้งสงฆ์นั่นก็เทเรียบร้อยแล้วนะครับยังแต่ ขัดนะครับขัดหินอ่อนนะครับ ก็เป็นขั้นตอนต่อไปนะครับขณะนี้ก็ ทำทั้งอาสนะสงฆ์แล้วแล้วก็มาทำทั้งทั้งล่างนะครับ อันนี้ก็มีสร้างอยู่สองคนนะครับ ก็ เป็นลักษณะนี้ครับนี่ ครับก็หวังว่าคงสิได้เห็นได้ชมนำกันนะครับ ก็ทั้งด้านนี้ก็เก็บออกมาจากทางอาสนสงฆ์นะครับเพราะว่าแล้วแล้วก็จะได้เก็บขึ้นไปนะครับ
เอาจักสิรีกล้องไปใส่เท่าหันอ้อมหน้าอ้อมหลังหันซ้ายหันขวา
เอาเอา
เศร้าทายนะค่ะเอ้ย
เอาให้เห็นหมดอยู่ ลงผมว่า บัดนี้พอดีพ่อใหญ่เลยออกมาบัด ว่าไอ้ นี่ลงมาให้จะเข้าแนวซั่นเพิ่นว่า เอ้ยได้ลงให้เราก็ เขายังบุญยังคุณอยู่ดอก
นะคะทางใต้ว่าเขาเลยเขาลางยาคุณ
ก็ก็ถือว่าเขาดีเนาะงั้นเนาะ
อันที่ว่า พอยอดว่อนเอาคลิปของสร้างได้ไปเว่าแทนที่เป็นเลขหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดแล้วเสียให้เบิ่งเด้อค่ะ
บัดนี้เมื่อวันที่ วันที่หนึ่งเนี่ย เมื่อวันที่สามสิบฝันยามแลงฝันว่า ศูนย์ ศูนย์ให้ไปบุกลับมาปั้นเนี่ยตีนาตีนามัน ตื่นขึ้นมาก็ว่า เลขหาศูนย์ศูนย์หาได้แบบขี่รถไป
อ๋อ
หาไม่สีมันว่าเลขตัวนี้เขาเจ้าเครื่องค่า
อ๋อคันไปสัมผัสสุดท้ายนี่เขาเขาทั้งบนทั้งล่างตัวนี้
ฟันฟันมือเลขออกตัวนี่
ครับ
นะใช่
ปัดบ่ได้ไปถามกันอีกเนาะอืมอืม
ครับ
แต่ว่าคลิปนี้พอยอดว่อนเป็นผู้เว้าแทนเพิ่นให้ เพิ่นฝันว่าไปแท่งไฮโลแมันบ่น่ะ
อุ้ย ครับ
หนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าซื้อแต่หนึ่งหากับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกบ่ชอบนะคะเลขออกหนึ่งหกล่างเต็มเต็มนะคะ ทางได้เพิ่นมาขัดหินอ่อนอยู่วัดอภิสิทธิ์หนองแวงม่วงอยู่วัดเดียวกันพุ่มเดียวกันกับลุงเอื้องนะคะ รู้ว่าหน้าได้บ่
ได้ตารางบนเพิ่นบ่อน
เพิ่นบ่ขายให้
เพิ่นบ่ขายว่าสิซื้อเพิ่นว่าคันขาย
ห้าห้าศูนย์ศูนย์ห้าเป็นเลขดังเลขลั่น
คันเพิ่นว่ากันน่ะเงินเงินสดได้อยู่พอดีบ่ได้ถือเงินไปนำมันน่ะก็เลยบ่ได้ซ้ำครับได้ตาราง
เลยได้ตารางกันเนาะ ได้ตารางห้าสิบบาท
ได้ตารางห้าสิบบาท
เออก็ดีดอกโซ่เขามีซ้ำนั่นเนาะ
ครับ
มันน่าจะเอาใหม่
เดี๋ยวเพิ่นขายหินอ่อนเด้อค่ะนะคะขายหินอ่อนอยู่วัดนี่นะคะ อีกโดนปานใดน่ะจังสิแล้วนี่
ก็เพิ่นว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นมีงบก็บ่ทันหลายเพิ่นว่ามีงบมา
งบบ่ทันหลาย
มาฮอดเครื่องนี่ล่ะเพิ่นก็ว่าเฮ็ดไปเรื่อย ก็รองบนำ
เฮ็ดไปซ้ำงบซะก่อนนะ
ครับเฮ็ดไปซ้ำงบซะก่อนเครื่องหนึ่ง
อืม ก็มันมีงบไปเฮ็ดต่อเออ
ครับ
เพราะว่าเราก็ใช้งบหลายพอสมควรเนาะ
ครับ
เป็นแสนกว่าเราก็เฮ็ดซ้ำมีซะก่อน แต่ว่ากันผู้ทางอื่นเขาเจ้าก็ อยากเป็นเจ้าภาพให้อยู่ล่ะแต่ว่าก็ว่าซื่อแต่ว่าก็บ่ทันได้ มีปัจจัยมาน่ะแหมก็บ่ฮู้ว่าสิได้ส่ำใด นะครับก็เลยเป็นอันว่าเฮ็ดไปส่ำมีซะก่อนเดี๋ยวนะ
เฮ็ดไปจำมีก่อนมันว่าล่ะ
เออเออคันถ้ามันมีมาก็จังเฮ็ดต่อไปอีกนะครับ
ทำบุญตอนนี้สร้างศาลาการประเรียนยังบ่ทันเสร็จยังขัดหินอ่อนเพิ่นก็เลยอยากทำบุญนำนะคะเพิ่นโอนเงินมาร่วมสร้างขัดหินอ่อนในครั้งนี้นะคะ คุณวัชรพร อิ่มทุ่งน้อยนะคะ คุณวัชรพรอิ่มทุ่งน้อยนี่เป็นลูกศิษย์หลวงปู่สวงเทวดาเดินดินแห่งวัดไพพัฒนานะคะ จำนวนเงินห้าร้อยบาทจะมอบให้พ่อยอดว่อนนะคะเพราะเพราะว่าพ่อยอดว่อนเป็นผู้ ดำเนินการค่าจ่ายค่าสร้างค่า ทุกอย่างที่อยู่อยู่วัดนี่นะคะ
ครับทุกอย่างนั่นล่ะร่วมกันเออครับ
นะคะขอโมทนาบุญกับคุณวัชรพรนะคะ
ก็
อิ่มทุ่งน้อยนะคะ ที่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่สวงนะคะโอนเงินมาร่วมสร้างปูขัดหินอ่อน ห้าร้อยบาทนะคะ
ครับ ก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่ เอฟ ซี ที่ได้โอนปัจจัยมามาร่วมสร้างเทค้อนเทหินอ่อนเทพื้นศาลานี่ครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขอให้
ขัดหินอ่อนบ่แม่น
ในงวดต่อไปก็ให้โชคดีให้ถือหลายๆคนเก่าเด้อให้ได้หลายๆนะครับแต่ว่า ก็นี่ที่โอนมานี่ก็ที่ทุกบาททุกสตางค์ก็ที่มาทำร่วมกันทั้งหมดนั่นแหละครับรวบรวมนะครับแต่ว่าในส่วนของพอยอดว่อนที่รับไว้ตั้งแต่ ช่วงเท ถนนมันก็ยังมีเหลืออยู่บางส่วนนะครับแต่บอกว่าหลายก็ได้ใส่มาเรื่อยๆนะครับ ในส่วนนี้แหละใส่ในวัดนี่แหละ แต่ว่าก็มาร่วมกับกับส่วนนี้ก็จะร่วมกันไว้ เมื่อเวลาได้จ่ายสร้างก็ที่รวบรวมมาจ่ายทั้งหมดนะครับ
ยอดเงินที่เคย เอฟ ซี เคยทำบุญกับปู่ขาวก็จะดึงมาตรงนี้ให้หมดนะคะ ดึงมา ทำ
ใส่ศาลานี่แหละ
ในไซศาลาการประเรียนที่ว่าเท ขัดหินอ่อนเนี่ยนะคะ
อืม
คนที่ทำงานอยู่นี่ก็คือสร้างไส้เราจะไปถามน้ำกันว่าสร้างไส้ฝันไฟนะคะ เพิ่นตีเส้นเนี่ย
ก็ตีเส้น
โอ้ครับ
ฝันไปค่ะงวดนี้
ยังครับยังทันได้ฝันอยู่
เออ เออ
ส่วนมากน่าจะฝันเฉพาะไปเฮ็ดงานน้ำวัดน้ำว่ามันบ่ค่ะ
ครับเมื่อเมื่อนั้นก็มาเฮ็ดงานมื้อแรกก็ฝันนั่นล่ะฝันว่าได้แทงไฮโล
เออ
ค่ะ
กับมื้อวันที่ สามสิบนั่นล่ะก็ฝันว่าได้ กำกับปั้นศูนย์หยังบ่ตีคนก็เลยว่าว่ามาหาซื้อเลขศูนย์ห้าห้าศูนย์นั่นล่ะ
แต่ว่ามือแรกที่ฝันมือแรกฝันแท่งให้รู้นะมันเป็นหนึ่งหาหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนาะ
ก็เลยบ่ได้ ครับ
โอ้ยค่ะมันเจ้าซื้อได้มันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
ก็
แต่ว่าก็ต้องรอใกล้ๆมือ
เสียดายว่าได้ไปถามมือเลขออกกันไหม
แม่นครับ
<laughs> แต่ว่าก็ดอก ได้ถามกันสิ
มันนั่นยากมันนั่น
หูน้ำกันอีกเนาะเออ
ครับ
ครับ
น่าว่าใกล้ๆมือจังฝันนั่นบ่ค่ะ
ครับพุ่นละเมื่อใดฝันสิ
ฝันกะแบ่งปันเอฟ
แจ้งอีก
ซี เนี่ยเด้อเพื่อว่า เอฟ ซี เพิ่นจะได้ร่วมสร้าง
ครับผม
ทำงานเอ่อปูกระเบื้องร่วมสร้างปูกระเบื้องปูหินอ่อนซอยทางวัดนะคะเพิ่นกะบ่
ครับ
บ่มีผู้ใดแรงน้ำใจนะคะถ้าเพิ่นโชคดีนะคะแต่ว่าส่วนมากเพิ่นคอมเมนต์มาว่าซื้อตาหนึ่งหากับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหกบ่ได้ซื้อเว้นไว้นะคะ สร้างเพิ่นว่าบ่ทันฝันเด้อค่ะแล้วก็สิถ่ายให้เห็นเอ่อไปนำกันว่าเพิ่นทำงาน ระหว่างที่ขัดหินอ่อนนี่เป็น
ครับก็หวังว่า เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกท่านก็คงที่เห็นได้เห็นได้ฟังแล้วนะครับ ในศาลารับรองที่ปูพื้นนะครับ การสัมผัสสร้างไส้แล้วก็ว่าท่านฝันนะครับ แต่ว่าในงบนี้นะครับ ในงบ ที่เกียรตินี่ ใน เงินงบ แสนห้าหมื่นบาทนะครับ ปูหินอ่อน ศาลารับรองนะครับ แต่ว่าสร้างกับเบิกไปแล้วนะครับ สามหมื่นบาทนะครับก็เงินสามหมื่นบาทนี่สร้างกับเบิกไปซื้อหินซื้อปูนได้มาทำเป็นอุปกรณ์มาทำใน พื้นศาลาเนี่ยแหละครับ ก็ในมื้อนี้นะครับ อาจจะเป็น เลขโชคลาภก็เป็นได้นะครับ ก็ผมที่ ครับ ในท้ายคลิปนี้นะครับ อธิบายในท้ายคลิปนะครับคืองบที่เกียรติเป็นงบในงบเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่นบาทนะครับ ปูพื้นหินอ่อนนะครับศาลารับรองนะครับ สร้างเบิกไปแล้วสามหมื่นบาทนะครับ อาจจะเป็นเลขโชคลาภนะครับ ในงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคมหกหกนะครับ สามหมื่นบาทนะครับก็ อาจจะเป็นเลขมงคลคือสามศูนย์ศูนย์นะครับ กระดับ ไปกลับก็คือสามศูนย์ศูนย์สามนะครับบนล่างนะครับ อันนี้อาจจะเป็นเลขโชคลาภนะครับในงบนี้นะครับก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะได้เห็นนะครับ เป็นเลขโชคลาภนะครับเด้อสามศูนย์ศูนย์กับสามศูนย์กับศูนย์สามนะครับบนล่างนะครับ ก็หวังว่า เอฟ ซี ทุกท่านคงจะได้ยินได้ฟังแล้วนะครับสำหรับผมคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ พบกันอีกคลิปต่อๆไปโชคดี สวัสดีครับ